ที่อุทยานพุทธมณฑลสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้เป็นประธานเปิดงานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดสระแก้ว ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสระแก้ว หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่าจัดขึ้น ทั้งนี้ จังหวัดสระแก้วได้รับเกียรติจากคุณหญิงป๊อก นาดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย ราชอาณาจักรกัมพูชาและคณะ มาร่วมงานเทศมหาชาติในครั้งนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นการฟื้นฟู อนุรักษ์ สืบสานประเพณี เงินรายได้สมทบทุนสร้าง พระพุทธมงคลวิมลบุรพาโสภิต พระพุทธรูปคู่เมืองประจำจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนสระแก้ว ที่บ้านคลองอาราง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และชาวบ้านคลองอาราง ให้การต้อนรับ แพทย์หญิงประนอม คำเที่ยง ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข นำคณะอนุกรรมการสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ที่เดินทางมาเยี่ยมชมพื้นที่ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะ เพื่อสุขภาพอย่างมีส่วนร่วม โดยใช้ธรรมนูญสุขภาพ พร้อมรับฟังผลการดำเนินงาน ซักถาม และให้ข้อเสนอแนะ แก่ภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมดำเนินงาน ทั้งภาคประชาสังคม เอกชน วิชาชีพ ราชการและการเมือง เพื่อประกอบการพิจารณารางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้ บ้านคลองอาราง เป็นตัวแทนจังหวัดสระแก้ว ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทน หนึ่งในสามของหมู่บ้านสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ที่มีผลงานเป็นรูปธรรมระดับประเทศ ในโอกาสเดียวกันนี้ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข ได้เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ธรรมนูญสุขภาพบ้านคลองอาราง ล่าสุด ผลการพิจารณารางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ บ้านคลองอาราง ตำบลบ้านแก้ง ได้รางวัลชนะเลิศ ยอดเยี่ยมระดับประเทศแล้ว รางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ตั้งขึ้นเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างกำลังใจให้กับคนทำงานในพื้นที่ ให้เป็นตัวอย่าง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับภาคีเครือข่าย ที่สนใจนำธรรมนูญสุขภาพ ไปใช้เพื่อการพัฒนา และขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมต่อไป นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานเมืองแห่งความสุข สี่ ดี วิถีพอเพียง จังหวัดสระแก้ว ในพื้นที่ตำบลนำร่อง เพื่อรับทราบความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน รับฟังความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับทราบปัญหา ความต้องการ โดยมีนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำชุมชนและประชาชนให้การต้อนรับ ทั้งนี้จังหวัดสระแก้วได้ดำเนินโครงการสระแก้วเมืองแห่งความสุขภายใต้สี่ดีวิถีพอเพียงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติด้วยการบูรณาการทุกภาคส่วนให้เข้ามามีส่วนร่วมทำงานยึดประชาชนและพื้นที่เป็นเป้าหมายร่วมกันเพื่อให้ประชาชนเป็นคนดีสุขภาพดีรายได้ดีและสิ่งแวดล้อมดีหมู่บ้านรักษาศีลห้านำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางดำเนินชีวิต
โลกใหญ่ใบนี้ สิ่งดีนำมารวมกัน ดุจแดนสวรรค์ ประทานสมดังใจปอง เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตัวอิ่มปากอิ่มท้อง คิดในสิ่งดีพี่น้องบ้านเมืองเรืองรองของชาวสระแก้วเรา โอ้ สุดยอดเลยครับ
ณ ลานอเนกประสงค์หมู่บ้านหนองปรือหมู่ที่สามตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนำส่วนราชการองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน
นิกรจังหวัดสระแก้วทุกหมู่เหล่า
ออกหน่วยบริการตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนและกิจกรรมสระแก้วผูกใจประสานให้บริการประชาชน
ซึ่งเป็น ชุมนุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้
และร่วมกันประกอบพิธีเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มอบจักรยานเด็กนักเรียนมอบเงินช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคนำหัวหน้าส่วนราชการปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แหล่งน้ำในหมู่บ้าน
แห่งมิตรภาพ
ในโอกาสเดียวกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้เยี่ยมชมนิทรรศการการให้บริการของส่วนราชการการจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการได้รับทราบปัญหาความต้องการความเดือดร้อนที่แท้จริงของประชาชนรวมทั้งเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการกับประชาชนในพื้นที่ ที่สวนกาญจนาภิเษกรเก้าอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้เป็นประธานเปิดงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งทุ่งแสนสุขจัดขึ้นตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติมอบให้จังหวัดสระแก้วร่วมกับกรมการท่องเที่ยวโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้วจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดสระแก้วได้มีความสุขด้วยการชมดนตรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งตลกชื่อดังมากมาย ในโอกาสเดียวกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนและผู้มาร่วมงานกล่าวอธิษฐานถวายกระทงเป็นพุทธบูชาขอขมาพระแม่คงคาเนื่องในงานวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเทศบาลเมืองอรัญญประเทศจัดขึ้น นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการมอบเงินช่วยเหลือมาตรการเพิ่มรายได้ให้กับผู้มีรายได้น้อยให้แก่เกษตรกรชาวนาที่จดทะเบียนและผ่านการรับรองแล้วไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบห้า ไร่เงินช่วยเหลือครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในพื้นที่นำร่องครบทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดสระแก้วเป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือชาวนาผู้มีรายได้น้อย จังหวัดสระแก้วมีเกษตรกรชาวนาที่ขึ้นทะเบียนจำนวน สามหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน พื้นที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไร่ ขณะนี้สามารถดำเนินการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรที่ผ่านการรับรองแล้ว สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน เป็นเงินกว่า ห้าสิบหก ล้านบาท ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนางสุภาพรเทียนชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ร่วมรับมอบบริจาคทรัพย์สิ่งของในงานวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดจากหน่วยงาน องค์กร ห้างร้าน ผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมาก เพื่อใช้เป็นของรางวัลออกร้านมัจฉากาชาดในงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบุรพา และงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณอุทยานพุทธมณฑลสระแก้ว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว บัตรกาชาดจำหน่ายราคาใบละ ยี่สิบ บาท โดยมีรางวัลใหญ่อาทิ จักรยานยนต์ โทรศัพท์ ไอโฟน เครื่องใช้ไฟฟ้า และอื่นๆ อีกมากมาย รายได้เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศล ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยต่างๆ นางสุภาพรเทียนชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว มอบบ้านกาชาดรวมใจเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบหก พรรษา เทิดไท้องค์ราชัน และบ้านกาชาดรวมใจช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่อยู่อาศัย ให้แก่ราษฎรตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว จำนวน สี่ หลัง โดยมีนายอำเภอวังสมบูรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าประชาชนให้การต้อนรับ ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาชาวอำเภอวังสมบูรณ์ ร่วมบริจาคงบประมาณดำเนินการก่อสร้าง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บริจาคเครื่องอุปโภคบริโภค ทำให้ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากจน ได้มีที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคง แสดงออกถึงความจงรักภักดี ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และทดแทนคุณของแผ่นดิน ที่วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว นายวรพันธ์สุวรรณนุช ปลัดจังหวัดสระแก้ว ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานต่างด้าว ซึ่งจัดโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดสระแก้ว เพื่อให้นายจ้าง สถานประกอบการและแรงงานต่างด้าว มีความรู้ ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างนายจ้างและแรงงานต่างด้าว การให้สิทธิหน้าที่ ข้อกฎหมาย ลดข้อขัดแย้งทางสังคม และปัญหาการกีดกันทางการค้า ป้องกันการถูกจับตามองเรื่องการค้ามนุษย์ ผู้เข้าอบรมประกอบด้วย นายจ้าง สถานประกอบการ และแรงงานต่างด้าว